เอามือจับหัว
เอามือจับ จากใจ ยื่นมือออกไป เอามือเข้ามา วางไว้บนตัก น่ารักหนักหนา คุณครูชมว่า หนูน่ารักจัง
โอเคสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องอะไรนะ
เรื่องฤดูร้อ
เรื่องฤดูร้อนโอ้ล่ะคุณครูก็มีนิทานตะลึกตึกตึงนะคะมาให้เด็กๆฟังหนึ่งเรื่องอ่าก่อนที่เราจะฟังนิทานเราต้องมาทำข้อตกลงกันก่อนนะคะอ่าเวลาที่คุณครูเล่านิทานเด็กๆจะต้อง
น ไม่คุยกัน
ไม่คุยกัน
ไม่เสียงดัง
ไม่เสียงดัง
ไม่เล่นกัน
ไม่เล่นกันทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
ทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
ต้องนั่งเรียบร้อยด้วยไหมคะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
อ่าปิดหูได้ไหม
ค่ะ ได้
ปิดหูได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้
ไม่ได้ยิน
โอ้ไม่ได้ยินอ่าฉะนั้นเด็กๆจะต้องเปิดหูด้วยนะเปิดหูเปิดตานะคะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ่านิทานที่คุณครูเตรียมมาให้เด็กๆวันนี้มีชื่อเรื่องว่าฉันชอบฤดูร้อนนะคะแต่งด้วยศิรินโชติช่วงโชตินะคะวาดภาพด้วยสุมินตราเทียนตระกูลนะคะสองคนนี้เป็นผู้วาดและผู้แต่งนะคะอ่าดูกันค่ะฤดูร้อนอากาศร้อนฉันสวมเสื้อผ้าบางๆเพื่อให้คลายร้อนฉันชอบนั่งเล่นใต้ต้นไม้เพราะลมพัดเย็นสบายตอนเย็นบางคนชอบเล่นว่าวเพราะว่าวพัดมายังประเทศไทยในฤดูร้อนว่าวมีหลายชนิดฉันชอบว่าวจุฬาปักเป้าและว่าวงูหางยาวบางวันพ่อแม่ของฉันก็พาฉันไปเที่ยวทะเลฉันชอบเล่นทรายที่ชายหาดลมทะเลพัดมาเย็นสบาย เมื่อถึงฤดูฝน ฝนตกบ่อยๆ ท้องฟ้ามืดครึ้ม ฉันกางร่มเมื่อเดินออกนอกบ้านเวลาฝนตก แต่บางคน ไม่ชอบถือร่ม เขาใส่เสื้อกันฝน และหมวก เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเปียก ฤดูฝน ชาวนาเริ่มทำนา ชาวนาไถนา เพื่อให้ดิน เพื่อให้ดินร่วน แล้วหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือกลงไปในดิน นะคะ พอถึงปลายฤดูฝน ต้นข้าวในนามีรวง สีเหลืองอร่าม ชาวนาช่วยกันเกี่ยวข้าวในนา ย่างเข้าฤดูหนาว มีลมหนาวพัดมาจากทางทิศเหนือ ทำให้อากาศเย็นลง ฉันสวมเสื้อผ้าหนาหนา เพื่อให้ร่างกายอบอุ่น ป้องกันไม่ให้เป็นหวัด ในฤดูหนาว มีผักและผลไม้ที่น่ากินหลากหลายชนิด ฉันชอบกินผักสดและผลไม้ เพราะว่ามันอร่อยและมีประโยชน์ ทำให้ร่างกายของฉันแข็งแรง ไม่เป็นโรค ไม่ป่วยง่าย เด็กๆรู้ไหม ฤดูเกิดจากโลกที่หมุนรอบตัวเอง และแกนโลกเอียงขณะหมุนไปรอบๆดวงอาทิตย์ ตรงนี้เป็นดวงอาทิตย์นะคะ อันนี้คือรูปโลกนะคะ อ่า โลกเดินทางรอบดวงอาทิตย์เนี่ย กินเวลานานถึงหนึ่งปี หรือ สามร้อยหกสิบห้า วัน
ร้อยหกสิบห้าวันแล้วเนี่ย
ฤดูร้อน ฤดูร้อน ใช้เวลานานถึงสามเดือน นะคะ ฤดูฝน ฤดูฝน นานถึงห้าเดือนครึ่ง ส่วนฤดูหนาว ใช้เวลานาน สามเดือนครึ่ง ประเทศไทยของเรามีสามฤดู นั่นก็คือ ฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดู
หนาว
หนาว ตอนนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับฤดู ร้อน โอเคค่ะ ฉันชอบฤดูร้อนมากที่สุด แล้ว เด็กๆล่ะชอบฤดูอะไรเอ
ชอบ่ฤดูร้อน
ย ฤดูร้อนฤดูร้อนต้องใส่เสื้อผ้าแบบไหนนะ
เสื้อผ้ากันฝน
ฤดูร้อนใช้ใส่เสื้อผ้าแบบไหนนะคะ
แขนสั้น
บางๆแขนสั้นก็ได้
ขาสั้น
อ่ะแล้วคราวนี้เวลาเราออกไปข้างนอกล่ะคะเวลาเราออกไปข้างนอก
แล้วฝนตกแล้วฝนตกแล้วใส่เสื้อกันหนาว
อ่า เวลาเราออกไปข้างนอก ในอากาศที่มัน ร้อน
ใส่หมวก
อ่าใส่หมวก
กางร่ม
กางร่ม
แล้วก็
ถ้าเราอยู่ในบ้านอย่างที่ครูบอกว่าถ้าเราอยู่ในบ้าน ตอนนี้การไฟฟ้า
ไม่ว่ากันด้วย
การไฟฟ้าบอกให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศว่าฮัลโหลฮัลโหล วันนี้เราจะทำการ ปิด
ไฟ
ไฟ เป็นเวลาสามชั่วโมงในเวลาเที่ยงจนถึงบ่ายสอง แจ้งให้ลูกบ้านทุกท่านทราบเด็กๆจะทำยังไงคะ ไฟไม่มีเปิดพัดลมก็ไม่ได้
ไปเล่นน้ำ ไปเล่นน้ำ
อ่ะเราอยู่ในบ้านตอนนี้เราอยู่ในบ้าน เราอยู่ในบ้านของเราอ่ะเราอยู่เหมือนเราอยู่ในห้องของเรา ผู้ใหญ่บ้านประกาศละ
ไปอาบ ไปอาบน้ำ
อ้าวไปอาบน้ำอาบน้ำแล้วมันก็ยังร้อนอีก
ก็ เล่นน้ำ เล่นน้ำก็
ใช้อะไรได้อีก
เล่นน้ำ
อ้าวไปเล่นน้ำมาแล้วมันก็ยังแบบอยู่ไปสักพักอ้าวมันก็ร้อนอีกแล้ว
กินน้ำ
อ้าวกินน้ำกินน้ำมันอยู่ได้นานไหมอ่ะกินน้ำไปสักพักปวดฉี่
เข้าห้องน้ำ
เอาไปฉี่ไปฉี่กลับมาเอาร้อนอีกแล้ว ทำยังไงได้อีกคะ มีอะไรช่วยได้อีกที่มันสามารถแทนพัดลมได้
ใบพัด
เขาเรียกใบพัดไหมลูก
พัดลม
เขาเรียกว่า
พัดลม ไม้พัด
เอออ่ะไม้พัดในความเข้าใจของเด็กเรียกว่าไม้พัด มันก็คือพัดที่เราปู่ย่าตายายแสดงว่าหนูเห็นของปู่ย่าตายายกันไหมเนี่ย
ของแม่ค่ะ
อ่ามันมีรูปร่างลักษณะที่มันแตกต่างกันไปใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าเดี๋ยววันนี้คุณครูมีให้ดู มันจะเป็นตัวนี้
หมวก
อ่า กันลมได้เอ้ยไม่ใช่ลูกขอโทษค่ะกันอะไรนะ
กันแดด
กันแดดเวลาเราออกไปข้างนอกนะคะอ่ะ
หัวกันแดด กันหัว
อันนี้อันนี้อันนี้คือ
ลม
อู
รู้ครับลมนะ
<laughs>
รอลมมันจะลงพัดลมนะ
อันนี้คืออะไรนะ
ล
ลม
มน่าจะเข้าไปในลมนะ
อ่า
จะเข้าไป
อันนี้ล่ะ
เออนี่จะเข้าไปในลมพี่แม่
อ่า อันนี้ใช้ทำอะไรคะ พัดอ้าวคุณครูให้หนูดูซิอ่ะสามอย่างนี้เหมือนกันไหม
มา
ไม่เหมือนมันต่างกันยังไงอ่ะ
อันนั้นมีขอบขอบ
อันนี้มีอันไหนมีขอบขอบคะ
หมวก
อ่าหมวกมีขอบขอบยังไงอีก
มันมีสาย
อ่ามันมีสายหมวกมันมีขอบมีสายอ่ะแล้วมันต่างกับอันนี้ยังไงเอามันต่างกับร่มยังไงอะคะมันต่างกับร่มยังไง
มันมีเหล็กด้วย
อ่าร่มมันมีเหล็กแสดงว่าร่มมันทำมาจากเหล็กอ่ะแล้วหมวกล่ะคะ
จากผ้า
อ้าวทำมาจากผ้าเอาแล้วพัดล่ะคะ
ทำมาจากพลาสติก
พลาสติกแล้วพลาสติกอย่างเดียวเหรอมันทำมาจากอะไรได้อีกคะมาจากไม้ได้อะไรอีก
แล้วก็กระดาษ
อ่าแล้วก็กระดาษ
กระดา ษ
อ่าถ้าคุณครูจะให้เด็กๆอ่าออกแบบก่อนที่เราจะออกแบบอ่ะคุณครูจะให้เด็กๆออกแบบเนี่ยของทั้งสามชิ้นเนี้ยเด็กๆคิดว่าของทั้งสามแบบเนี้ยชิ้นไหนออกแบบง่ายที่สุด
ใบพัดใบพัดใบพัดใบพั
อะไรคะ ใบพัดอ่าฉะนั้นเราจะมาอ่าประดิษฐ์
ด ใบพัด
ใบพัดกันนะคะอ่ะก่อนที่เราจะมาประดิษฐ์ใบพัดเป็นของหนูเองเด็กๆลองคิดซิว่าใบพัดในจินตนาการของเด็กๆเป็นยังไงเอามือวางไว้ที่ตักค่ะคิดสิคะคิดสิคิดสิใบพัดของฉันเด็กๆออกแบบพัดของตัวเองเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะงั้นเด็กๆบอกคุณครูหน่อยว่าเด็กๆจะใช้วัสดุอะไรมาทำพัดของตัวเอง
กระดา
อ่ายกมือก่อนแล้วตอบใช้อะไรคะ
ษ กระดาษ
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 แล้วก็อะไรนะลูก
กระดาษ
กล่องกระดาษอะไรอีก
กระดาษ
อ่ากระดาษอะไรครับอะไรนะลูก
ก็จะดี
พลาสติกอ่าพลาสติกอ่าอะไรอีกคะ
ไม้ ไม้ ไม้
ไม้อะไรได้อีกครับ
โอ้ยมีไม้เนี้ยกาวล่ม
นั่งลง อะไรนะ
ปีดถูกตั้งก้าของเล็กมีเทมาดูลูก
อะไรนะลูกมันต้องนั่งฟังคุณครูก่อนอ้าวมีกระดาษ
พลาสติก ได้บอลเลย
มีกล่องกระดาษมีพลาสติกมีไม้
ไหนๆของน้อง
มีไม้ของน้อง
แล้วที่ไหนเรา
ของของน้อง
ทำเล่น
เล่นยังไม่ได้ยังไม่ถึงเวลาเล่นลูกยังไม่ถึงเวลาเล่นอ่ะถ้าหนูอยากจะเล่นอ่ะหนูมาเล่นทางนี้
แล้ว
อ่ะ อันนี้อันนี้หนูเล่นเล่นต้องไม่เสียงดังเพราะว่าเดี๋ยวคุณครูอธิบายงานกับน้องก่อนเข้าใจไหมครับเออเล่นดีๆอ่ะเราใช้กระดาษกล่องกระดาษพลาสติกแล้วก็ไม้ ทำแค่นี้มันก็เป็นพัดได้แล้วเหรอคะมันต้องมีอะไรอีก
กันไกร
เออกรรไกร
กันไกร
อะไรอีกคะ
เฮ้ยบิ๊กระบายแล้วเหรอ
อะไรอีกคะ
สี
เออสี อะไรอีก แล้วเราจะทำยังไงให้ไม้กับ พลาสติกหรือไม้กับกระดาษเนี่ยมันติดกัน
ใบไม้ กาวกาวกาว
อะไรคะ กาวอ่ะ
กูครับเก็บอยู่ไหนครับ
สรุปนะ
เก็บ
ไม่รู้ลูก
บายครูเล็กสและ
เก็บเลยก็ได้ลูกอ่ะสรุปนะคะ สิ่งอุปกรณ์ที่เราจะมาทำพัดเนี่ย มี กระดาษกล่องกระดาษพลาสติกไม้ กรรไกรสีแล้วก็
กาว
กาวฉะนั้นพรุ่งนี้เด็กๆจะต้องเตรียมของเด็กๆมานะคะ
ไหนไหนว่าอะไร ว่าไก่ ไม่ใช่เราไม่ใช่ภาษา
และเด็กๆจะเอาอะไรเพิ่มไหมคุณครูจะเตรียมให้
ไอ้ว่ามันเป็นอย่างนี้ดิมันมีหูด้วย
คุณครูจะเตรียมให้เด็กๆเอาอะไรเพิ่มอีกไหมเอาแค่นี้ใช่ไหม
ใช่
กระดาษสีเอาไหม
เสร็จแล้วนี่
จะใช้ไหมกระดาษสี
ใช่
ใช้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าครูจะได้เตรียมไว้ให้นะกระดาษสี อะไรอีกคะ อ่ากาวร้อนที่เขาใช้ยิงยิงยิงเผื่อมันไม่ติด เอาเนาะกาวร้อนปืนกาวหนูเคยเห็นไหมปืนกาว
ไม่เห็น
เออเราก็จะใช้ปืนกาว
อะไรอ่ะที่ผมเคย
โอเค ตกลงว่าพรุ่งนี้เด็กๆจะต้องเตรียมอะไรมาบ้าง
กันไกร
เอ๊ะกรรไกรครูให้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวกลัวหนูหายเดี๋ยวกลัวหนูแบบ
เฮ้ยบิ๊ก มันครบเลยอ่ะ
พกมาแล้วมัน
ไอ้บิ๊กเอามาตั้งแต่ห้าวันสอง
ไปไปโดนเพื่อน นะคะอ่ะเอาตกลงว่าพรุ่งนี้เราเตรียมอะไรมาบ้างรถทัวร์
สี
อ่ะสีอ่ะช่วยกันรถทัวร์กับบิ๊กช่วยกัน
กล่องกระดาษ
กรรไกรใครเตรียมคะ
คุณครู
อ่าแสดงว่าครับนั่งลงครับ เออ อ้าวอะไรอีกสีละอะไรอีก
มาโอ้ย โอ้
สีละอะไรอีก
แม่น
อ่าสีละอะไรอีกครับ
ช้าง
ฮะ เออพลาสติกอ่า อะไรอีก
เก้า
ไม้กาวนี่แสดงว่าเวลาที่คุณครูกำลังอธิบายงานให้หนู ฟังหรือคุณครูถามเนี่ยบิ๊กกับรถทัวร์ฟังไหมคะ
ไม่
ไม่ฟัง พอบิ๊กกับรถทัวร์ไม่ฟังเกิดอะไรขึ้นบิ๊กรู้ไหมว่าต้องเตรียมอะไรรถทัวร์รู้ไหมคะว่าต้องเตรียมอะไร รู้ไหมคะ
ไม่
ไม่รู้ ที่ไม่รู้เพราะว่าตอบได้ไหมลูก
ไม่
ไม่ได้ เออ เห็นไหมแล้วต่อไปบิ๊กกับรถทัวร์จะต้องยังไงคะ
ไม่เล่นกัน
ไม่เล่นกันเวลาไหน
เวลาสอนงาน
เวลาครูสอนงาน เห็นไหมคะ อ่ะเพื่อนๆบอกรถทัวร์กับบิ๊กอีกหนึ่งรอบสิคะว่าเราเอาอะไรมาบ้างนะ
เอากาว
กาว กระดาษ
เอา
พลาสติ
เอากล่องกระดาษ
ก กล่องกระดาษ
เอาสี
อ่าสี
เอากาว
กาวแล้วก็
กรรไกร
กรรไกร แล้วก็ไม้ใช่ไหมคะกรรไกรเดี๋ยวคุณครูเตรียมให้นะคะเดี๋ยวครูเตรียมให้เนาะอ่า